แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีตอนแรกท่านผู้ชม เอาอย่าเฝ้านอนเด้อท่านผู้ชมคลิปนี้ตามตอนลาวพัฒนา เลขเด่นวิ่งรูดตัวเดียวพี่ เอฟ ซี สูตรหนึ่งกับสูตรสองแล้วก็ เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม ตอนแรกเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนี่เป็นเม็ดเดียวเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี่ จับกอดข้อกันมันบ่มาจักเทีย ก็เลยตั้งชื่อใหม่เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะท่านผู้ชม เช่นเคย เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามท่านผู้ชม ท่านใดบ่มักก็คือผ่านเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม ก็มีบางคน เพิ่นก็ว่าให้สามโตมันหลายโพด คลิปนี้โตเดียวมาเอาเด้อท่านผู้ชม เลขเด่น แต่ละสูตรมันบ่คือกันเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็ จะบอกคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ เลขเด่นบางสูตรก็เด่นสามโต บางสูตรก็เด่นสองโต บางสูตรก็เด่นโตหนึ่งก็มีมักโตหนึ่งก็ ก็มีไหมท่านผู้ชมนี่มักโตหนึ่งก็มาเลือกเอาไหมท่านผู้ชม ก็อย่าว่าจังสันจังสี่เนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าแนวทางไหมท่านผู้ชม ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเลขหลายจังสันจังสี่ก็จักสิว่าจังใดล่ะล่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็มีบางท่านเพิ่นก็ว่านะคะเนาะถ้าว่าแม่นอีหลี ก็ให้บนเป็นบน ให้ล่างเป็นล่าง จักสิว่าจังใดเนาะท่านผู้ชมแนวมันบ่มีหักกะแนว บ่แม่นคนหมุนเนาะท่านผู้ชมบ่แม่นคนหมุนในกองสลาก ทุกอย่างคือแนวทางเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะตัดสินใจกะ เบิ่งดีๆท่านผู้ชม เงินในกระเป๋าของท่านนะคะ แอดมินบ่ได้เสียนำเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยมีหน้าที่ วางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ขึ้นหัวข้อชัดเจนเด้อท่านผู้ชม ย้ำทุกคลิป เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมถ้าแอดมินหนูน้อยรู้ว่าเลขสิออกตัวใด ก็คือสิบ่ได้มานั่งเฮ็ดคลิปอยู่แบบซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็คือสิไปนั่งซื้อเอาเองเนาะท่านผู้ชม อ่ะสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์เด้อท่านผู้ชมเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ลงลาวพัฒนาก่อนนอนท่านผู้ชมอย่าฝ่านอนมาเบิ่งแนวทางเก็บเกี่ยวข้อมูลกันก่อนท่านผู้ชม มื้ออื่นเช้าแอดมินหนูน้อยลง ชุดพิเศษพร้อมเน้น ให้ด้วย ลงหายแต่เช้าเด้อค่ะเด้อลงหายแต่เช้าท่านผู้ชม มื้ออื่นนี่แอดมินหนูน้อยสิไปเฮ็ดธุระ ก็สิไปบ่โดนดอกท่านผู้ชมก็สิกลับมาลง แนวทางของน้องเยอรมันให้ต่อนะคะเนาะ อ่า แล้วก็ปูบุญชูท่านผู้ชมบ่เข้าก็ตามต่อคือเก่านั่นละท่านผู้ชมท่านใดที่บ่เข้าก็ให้กำลังใจเพิ่นเด้อค่ะเด้อแต่ละสูตร แต่ละสำนักก็มีเข้าไม่ลดนะคะเนาะเอามาเบิ่งแนวทางกันเลยท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ก็ได้ลงคลิป เลขติดบนล่างเนี่ยกับเลขเด่นเดินดีบนล่างนี่ลงไปนะคะเนาะ ส่วนมากเพิ่นก็มัก ส่วนหน่อยก็มีผู้เดียวเท่านั้นล่ะท่านผู้ชมสิมาคอมเมนต์ว่า ถ้าแม่นอีหลีให้บนเป็นบนให้ล่างเป็นล่างมาเลย บ่รู้เด้อค่ะเด้อแอดมินน้อยก็บ่รู้คือกันบอกตรงๆแอดมินน้อยก็บ่แม่นเทวดา พอสิให้แม่นปานนั้นเนาะค่ะเนาะ อ่าคุณพ่อคุณแม่เห็นเลขเข้าก็หลายงวดแล้ว ลงทุนก็ เบิ่งว่า มันสิหลุดแน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อใจว่ามันหลุดแน่ท่านผู้ชม ก็บ่ได้การันตีดอกว่าเลขสิมาซุงวดเนาะค่ะเนาะ เล่นแค่พอสนุกสนานอย่าเฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อน อย่าเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนนำเด้อค่ะเด้อเอามาเบิ่งทางกันเลยท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานั่นเลขเด่นแต่ละสูตรเข้าทุกสูตรเด้อท่านผู้ชมหยิบจับชุดไหนก็ โชคดีเนาะค่ะเนาะโชคดีกันไปท่านผู้ชมเอาบัดที่นี่มาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชม ลาวพัฒนา พี เอฟ ซี สูตรที่สองวิ่งรูดหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่หนึ่งแปดเด้อท่านผู้ชม มาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชม งวดนี้ พี เอฟ ซี สูตรสองวิ่งรูดหนึ่งตัวเดียวนะคะนี่ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้ตัวเดียวก็มาเอาคลิปนี่ท่านผู้ชมแม่นคือกันเด้อค่ะเด้อ เลข สูตรของพี่สาว เอฟ ซี นี่สูตรหนึ่งสูตรสองเลขเด่นวิ่งรูดตัวเดียวเนี่ยอย่าว่าอยู่หลักนั่นหลักนี่เถอะท่านผู้ชมซื้อเลขกับไปกลับนำเห็นหลายคนซื้อเลขบ่กลับบ่ขึ้นบนลงล่าง กะบ่ถือกันเนาะค่ะเนาะแนวมันบ่มีหักเด้อท่านผู้ชมแนวตัวเลขเนาะค่ะเนาะ อย่าสิเสียปานนั้นแต่ขนาดแอดมินน้อยว่าดับศูนย์ก็ยังบ่ดับแหมท่านผู้ชมก็ยังมาคือเก่า ถ้าบ่อยากเสียใจก็เอามันเบิดทุกโตนั่นล่ะท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ เห็นบ่ท่านผู้ชมงวดนี้เลขมันชนกันอีกแล้วมันไปทางเดียวกันได้ท่านผู้ชม ถ้าเข้าก็สิเข้านำกัน ถ้าหลุดก็สิหลุดหมดเลยเด้อท่านผู้ชมงวดนี้แนวทางเลขแอดมินมันมาได้ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมมันมาได้คือเก่า เลขมันคือเก่าไหมท่านผู้ชม ต่อมาเนาะค่ะเนาะ พี เอฟ ซี สูตรที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาวิ่งรูดเก้า เข้าไปที่เก้าศูนย์ เข้าทั้งสูตรหนึ่งกับสูตรสองเด้อท่านผู้ชม งวดนี้สูตรที่หนึ่งได้วิ่งรูดเก้าตัวเดิมนะคะเห็นบ่ท่านผู้ชม เลขมันชนกัน แต่ว่ามันมีเลขเด่นอยู่ตัวหนึ่งท่านผู้ชมเลขมันชนกัน เอาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ท่านผู้ชมเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว แต่ก่อนเป็นเด่นเม็ดเดียวนะคะ จับเลขเด่นกอดคอกันมาก็คือ หกศูนย์ศูนย์หก มันบ่เคยมาจักเทียไหมท่านผู้ชมตั้งแต่ว่างมาก็เลยแยกไปเลย บางงวดก็มาสองตัวไปบนไปล่างบ่ยอมกอดคอกันมาเนาะค่ะเนาะ อ้าวท่านผู้ชมมาเบิ่งงวดนี่เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว บางงวดก็ได้ตัวหนึ่งบางงวดก็ได้สองตัวเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเว้าแข่งฝนไหมท่านผู้ชม ฝนตก อ่าย่านพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ยินฝนตกแห้งท่านผู้ชม เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะลาวพัฒนา งวดวันที่สิบสองเด้อท่านผู้ชมศุกร์ที่สิบสองนะคะเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นแปด กับศูนย์เด้อท่านผู้ชม เด่นแปดกับศูนย์ เลขชนกันได้อท่านผู้ชมบัดที่นี้มาเบิงว่า ตัวใดมันชนกันมากที่สุด อันนี้ก็จับใส่กันได้ได้ท่านผู้ชม เก้าแปดเก้าศูนย์ ไม่เก้าศูนย์สิมาอีกแล้วบอกท่านผู้ชม เก้าแปดเก้าศูนย์ หนึ่งเก้านี่ก็เคยจับกันได้ได้ท่านผู้ชม หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เอ้าเลขสิออกตัวเก่าบอกท่านผู้ชม อันนี้มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง มีเก้ามีหนึ่งมีศูนย์ มีเจ็ดมีสี่มีหนึ่ง หนึ่งสองสาม เลขชนกันตอนนี้ท่านผู้ชม ก็คือหนึ่งเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้เลขชนกันอยู่ที่หนึ่งนะคะวันศุกร์ วันศุกร์ สิมีหนึ่งอยู่บ่ท่านผู้ชมเลขวันศุกร์ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นแต่ละสูตรท่านผู้ชมลงครบแล้วคลิปหน้า จะลง ลาวพัฒนาชุดพิเศษลงให้แต่เช้าเด้อท่านผู้ชมรอเลยท่านผู้ชม เอาถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะเนาะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะท่านใดที่ จะอุดหนุนสินค้าทางร้านนะคะสั่งได้เลยนะคะ สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะล้างหน้าถูตัวได้แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีเขาชะงุมและโมโนนะคะ เขาชะงุมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะโมโน ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะมาสั่งไปใส่เด้อท่านผู้ชม มีแต่แนวดีๆเด้อค่ะเด้อสบู่กาแฟยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทกาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทสั่งสองชิ้นขึ้นไปแอดมินน้อยส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะท่านใดที่สั่งของไว้ก็อย่าลืมโอนเงินมานำเด้อท่านผู้ชมแอดมินน้อยไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะโอนอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชม เอาสุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลาวพัฒนางวดนี้ก็ให้โชคให้มานทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ